ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอางครางซอดแจ้งนะคะ มื้อนี้สิมาอัปเดตอาการป่วย อาการบ่สบายนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ มื้อนี้มีแฮง มีความรู้สึกว่าไคแน่ แล้วก็มีแฮงอาการดีขึ้นนะคะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ 5 แล้วค่ะ หลังจากที่เริ่มป่วยมานะคะ 5 อาทิตย์แล้วค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตพี่น้องถามเข้ามาหลาย ถามอาการเข้ามาหลายว่าเป็นจั่งใด ไคแน่ไป เซาแล้วไป สาวจงอางว่าซั่นนะคะ มื้อนี้ก็เลยมีบรรยากาศดีค่ะ ขี่รถผ่านมา มานำท้องไร่ท้องนาพุ้นพี่น้อง ก็เลยมาพ้อเถียงนาพอดีพอดี งามงาม เลยสิมาอัปเดตอาการป่วยให้พี่น้องเบิ่งพุ้น ธรรมชาติเห็นบ่ ท่งไร่ท่งนา เนี่ย สาวจงอางก็เลยสิมาอัปเดตอาการป่วยค่ะ ว่าเป็นอีหยังนะคะ อันนี้ตัวสาวจงอางก็บ่ฮู้คือกันว่าเกิดจากสาเหตุอีหยัง เป็นอีหยัง เพราะว่าบ่ได้ไปตรวจร่างกายนะคะ แต่ว่าตอนที่เริ่มเป็นนั่นคือเมื่อย เมื่อยแฮง เมื่อย คือเมื่อยหายใจบ่ออก เมื่อยหายใจบ่อิ่มแหมค่ะ เหนื่อยมากหายใจไม่อิ่ม แล้วก็แต่กินอาหารได้นะคะ โชคดีที่ว่ากินอะไรก็อร่อย กินหยังก็แซ่บหมดสู่สิ่งสู่อย่าง กินข้าวกับแจ่วก็แซ่บ กินข้าวกับลวกผักกับแจ่วก็แซ่บ ตำบักฮอก ตำบักหุ่ง ป่นปลา หรือว่ากินหยังแซ่บหมด คืออาหารกินแซ่บหมดค่ะ นะคะ แปลกอยู่ค่ะว่าป่วยกินข้าวแซ่บ อันนี้ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าร่างกายมันฟื้นขึ้นมาได้ เพราะว่าป่วยกินข้าวแซ่บ กินข้าวได้ ยังกินข้าวได้ ถ้าเกิดว่ากินข้าวบ่ได้ก็อาจจะหนักอยู่ แต่ว่าอันนี้กินข้าวได้ค่ะพี่น้องค่ะ กินกับหยังก็แซ่บ กินข้าว แม้แต่กินข้าวในดอกก็ยังแซ่บหวานจ้วยๆ ปากรับรู้รสชาติทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สติมั่นสติคงดีทุกสิ่งทุกประการนะคะ ผู้ใดเว้านำสามารถสนทนาได้หมด ปากเว้านำได้หมด ความคิด สมองได้หมด แต่ว่าร่างกายเนี่ยบ่สามารถที่จะไปสู้รบตบมือหรือว่าฝ่าฟันหรือว่าไปสู้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สาวจงอางสังเกตว่าตาสาวจงอางจะลอย จะเป็นตาลอย ตาสิบ่โฟกัสเลย แม้แต่มองนิ้วมือเนี่ยก็บ่โฟกัส แต่เดี๋ยวนี้นะมองนิ้วมือเริ่มโฟกัสแล้วค่ะ แต่กี้นี่เป็นตาลอย ตาลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตา คือไม่มอง ไม่มอง ไม่มอง พูดกับมืออยู่ แต่ว่าตาเนี่ยไม่มองมือ ตาจะเป็นเบลอไปหมด ภาพคือเป็นเบลอไปหมด แล้วก็ตอนนั้นนี่เหลือง ตาก็เหลือง ร่างกายก็เหลือง ผิวพรรณอิหยังก็เหลือง ซูบลงหมด แล้วที่สำคัญนี่คือเมื่อยค่ะ กินข้าวลงแล้วนี่เมื่อย บ่มีหม่องเมื่อยพี่น้องเอ้ย หาหม่องเมื่อยบ่ได้ เมื่อยชนิดว่าล้มหมอนนอนเสื่อ เหนื่อยชนิดว่าล้มหมอนนอนเสื่อ ถึงเข้าใจเลย ถึงเข้าใจว่า เออ นี่บ่ เพิ่นว่า สังขาราอนิจจา สังขารเป็นของไม่เที่ยง นี่แหละค่ะว่าสังขาราอนิจจา สังขารเป็นของบ่เที่ยง มันเป็นแบบใดนะคะ บัดนี้สาวจงอางก็ไปอนามัย รอบแรกไปอนามัย เมื่อยคือบ่ไหวแล้ว คือเจ้าของบ่ไหวแล้ว คือบ่ไหวแล้ว บ่สามารถที่จะทำงานได้ คือเป็นอุปสรรคต่อการทำงานมาก คือนอนอยู่บ่ไหวแล้ว พี่เจนเพิ่นก็เลยพาไปอนามัยกู่แก้วนี่ค่ะ อนามัยตำบลนี่ค่ะ กู่แก้วนี่ค่ะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นทำงานอยู่หั่น ไปอนามัย คุณหมอเพิ่นก็ฉีดยาบำรุงให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ฉีดยาบำรุงให้ เพิ่นก็จัดยาบำรุงให้ ยาวิตามินให้ ก็มากิน ก็ดีอยู่ ดีได้แค่มื้อเดียว มื้อรุ่นมาก็เป็นอาการคือเก่า ก็เป็นอาการจั่งซั้นเรื่อยมา เรื่อยมา เรื่อยมา บัดนี้มื้อหนักเข้า หนักเข้า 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 จนถึงขั้นขึ้นแสดง ขึ้นไปเต้นจั่งซี้ ต้องได้ย่างลงเวที ต้องได้เดินลงเวที ขึ้นไปเต้นบนเวที ต้องได้เดินลงเวทีตลอด เพราะว่ามันเหนื่อยมาก ลำบ่จบกลอน กลอนลำกลอนหนึ่งบ่สามารถลำจบกลอนเลย คุณแม่หมอลำแฟนเพจแม่ตึมนี่ค่ะ ก็เลยพาไปอนามัยอีก ก็เลยว่าอยากไปเข้าน้ำเกลือลองเบิ่ง พอไปเข้าน้ำเกลือ ก็ไปนอนหลับอยู่โรงพยาบาล 2 หรือ 3 ชั่วโมงพุ้นบุ นอนหลับอยู่หั่น หมอก็บ่ปลุก หมอก็เอาพัดลมมาเป่าให้ หมอก็ฮู้ว่า คืออาการมันไม่สู้ดีแล้ว หมอก็ว่า เอ้า คือเป็นจั่งซี้ คันเป็นจั่งซี้สิบ่ได้นอนโรงบาลบ่ หมอก็ว่า สาวจงอางก็บ่ได้ตก บ่วิตกอิหยัง บ่ย้านหยังเด้ค่ะ ไม่มีความกลัวใดๆ ทั้งสิ้น คือในจิตในใจนี่ คือใจแข็ง จิตแข็งมาก บ่ย้าน บ่ย้านแม้กระทั่งความตาย บ่ย้านแม้กระทั่งความเจ็บ ความป่วย ความหยังทั้งสิ้น คิดซะว่ามันเป็นได้มันก็หายได้ ใจชื้นมาก ใจดีมาก ใจเข้มแข็งมาก แต่ร่างกายนี่คือมันไม่สู้ดี บัดนี้ก็มาทำงาน ทำงานก็บ่ไหวอีก บ่ไหวอีก ก็ว่าเป็นหยังบ่ ว่าผิดหม่องใด ผีเข้าเจ้าสูน ไปหาปู่บาท ไปหาหม่องใด เพิ่นก็ว่าผิดหั้นผิดนี่ ก็มาแต่ง มากราบ มาไหว้ มาขอขมาสู่หม่องสู่บ่อนแล้ว ก็บ่ดีขึ้น ก็ไปหาหลวงปู่เจริญว่าถืกของบ่ หรือว่าอิหยัง หรือว่าโดนมนต์ดำคุณไสยบ่ ไปหาหลวงปู่เจริญ อาบน้ำมนต์สองรอบ กินน้ำมนต์หมดตั้งว่าสี่ขันพี่น้อง กินน้ำมนต์หมดตั้งว่าสี่ขัน แล้วก็มาอาบน้ำมนต์อีก สองรอบ หลวงปู่เจริญก็ไปเอิ้น เพิ่นก็อาบน้ำมนต์ให้อีกรอบหนึ่ง ก็กินน้ำมนต์เพิ่นหมดอีกตั้งว่าสี่ขัน กินเข้าไปนะ กินน้ำมนต์เข้าไปนะ คนที่ไปนำกัน พวกที่โดนของมาหรือถืกอิหยังมาน่ะ เพิ่นจะฮากออกอ้วกออกหมด ทั้งหมดน่ะ สี่ห้าคนที่อยู่ข้างสาวจงอางน่ะ ฮากออกหมด แต่สาวจงอางกินน้ำมนต์เข้าไปบ่เป็นหยัง ซื่อๆ อยู่ จนว่าพระผู้ที่เพิ่นอาบน้ำมนต์ให้เพิ่นบอกว่า ไป เมือซะ บ่มีหยังดอก เจ้าบ่มีหยังดอก คันมีปานนี้มันฮากออกมาแล้ว มันฮากแล้วมันอยู่บ่ได้ดอก อันนี้เจ้ากินน้ำมนต์หมดไปตั้งว่าห้าขันแล้ว เจ้าก็ยังบ่เป็นหยังเลย กินน้ำมนต์ห้าขันหกขันแล้วยังบ่เป็นหยังเลย อาบน้ำมนต์ก็ตั้งว่าสองเทื่อแล้วก็บ่เป็นหยัง ไป คืนเมือ จนเพิ่นไล่หนีซื่อๆ ขนาดว่าหลวงปู่ไปหาหลวงปู่เจริญ ไปหาครูผู้ที่สาวจงอางนับถือแล้ว ก็บ่มีหยัง ก็บ่ดีขึ้น จนในที่สุด เลยไปอนามัย อนามัยกู่แก้วค่ะ ก็เลยไปฉีดยา หมอก็ถามว่ามีโรคประจำตัวบ่ ก็มี ก็เว้าสู่หมอฟังนู่นนี่นั่น ขึ้นเตียงฉีดยาต่างๆ หมอก็จัดยาให้มากินให้ ก็ดีขึ้น เริ่มดีขึ้น ถืกยาหมอมื้อนั้นกลับมานอนได้ รู้สึกว่ากลับมานอนได้ มีอาการดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วก็นอนได้ แล้วก็ค่อยๆ ทุเลาขึ้น สงสัยจะถืกยาหมอบัดนี้ ถืกยาหมอหรือจั่งใดก็บ่รู้นะคะ